สวัสดี วันที่อากาศหนาวเย็นนะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ วันนี้นะคะทีม football นะคะสโมสร FC Steinach นะคะ ทีมของพี่คอลินนะคะ รุ่นอายุ 13-14 ปีนะคะ มีการแข่งขันแมตช์สุดท้ายค่ะ วันนี้แข่งกับทีม เด็กผู้หญิงนะคะ ทีมสโมสรใหญ่เลยค่ะ สโมสรจาก FC สังกาแลนสตาร์เลยนะคะ เป็นสโมสรใหญ่ของสวิตเลยค่ะ คือจะบอกว่าทีมเด็กผู้หญิงทีมนี้นะคะ เก่งมากๆค่ะ แล้วก็เป็นทีมที่แบบว่า ผู้หญิงนะคะสามารถ มีอายุได้ถึง 15 ปีนะคะ ร่วมการแข่งขัน ในเกมนี้ได้ค่ะ ก็มาดูนะคะว่าทีมน้องผู้หญิงนี่คือเล่นเก่งมากๆค่ะ ถือว่าเป็นทีมท็อปเลยนะคะ มีตากล้องนะคะ หรือว่านักข่าวนะคะ ไม่แน่ใจค่ะ ก็คือมาถ่ายภาพนะคะ น่าจะเป็นนักข่าวเนาะทำสกู๊ปกับแมตช์นี้ด้วยค่ะ
Gut, bravo, bravo! Traži loptu, traži loptu! Ma pusti odmah. Bravo, bravo.
เด็กผู้หญิงเล่นเก่งมาก ทีมเด็กผู้หญิง อนาคตนะคะ อาจจะเห็นสาวๆที่เล่นในทีมนี้นะคะ มาเล่น football หญิงทีมชาติของสวิตก็เป็นได้ค่ะ เพราะว่าเขามีโอกาสค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ทีมสโมสรใหญ่ วันนี้นะคะดูหนุ่มๆนะคะ เล่นแบบว่าเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ ไม่กล้าปะทะแรงนะคะ คงจะเขินสาวๆค่ะ สาเหตุนะคะที่มีทีม football หญิงมาร่วมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้นะคะ เพราะว่าทัวร์นาเมนต์ของ football หญิงมีน้อยอะค่ะ เขาก็เลยอนุญาตให้มาร่วมด้วย แต่ก็คืออนุญาตให้มีเด็กผู้หญิงที่อายุเกินถึง 15 ปีร่วมแข่งขันได้ค่ะ ในรุ่นอายุ 13-14 ปี
Am Namen, Patrick.
ตอนนี้นะคะยังนำอยู่นะคะ 2-0 ค่ะ หมดเวลาครึ่งแรกค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเล่นครึ่งหลังแล้วนะคะ
Nicht Angst haben.
ครึ่งหลังนี้ก็สาวๆก็เริ่มบุกหน้าดูเลยค่ะ Gut, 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 gut.
Ui, jo.
Oh nein.
Nein, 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 nein.
Aber das darfst du pfeifen nicht. <laughs>
Ma. Also früher kann sie nicht, oder? Jetzt dürfen wir spielen, ja. Jetzt ist gut.
Ui, ui, ui. Komm. Hey, wir machen das.
Jawohl. Niemand hast, wir sind doch noch bei, das ist tipptopp gewesen.
Nochmal, komm. Jawohl. Der Patrick Kamikaze. Nochmal, komm jetzt. Weg mit dem Ball. Jawohl, schön gewesen.
ตอนนี้คอลินก็ถูกเปลี่ยนตัวนะคะ ให้ลงมาเล่นบ้างนะคะ เล่นเป็นกองกลางค่ะวันนี้
Darfst du nicht. Hure lästig. <laughs> Oh, nicht der Michi, aber <laughs> Lorenzo.
Ja, selber schuld.
3-0ค่ะ
Vorhang. Ja.
Und es hat aber das Eis hat vorhin genug Spieler.
Ja.
Also dort haben immer etwa 5 müssen die Hand bleiben.
Mhm.
Und wir, bei uns haben nachher müssen irgendwie 14, die nicht haben können shooten, oder?
Ja.
Hat es ziemlich Lampen gegeben.
Ja gut, das ist ja verständlich, oder? Wenn du genug hast, oder? Das kann ja nicht sein.
Ja, gut, es ist schon immer
Warum?
Schöner. Jetzt hau noch. Hey, wieso hau doch der mal?
Jawohl, schön hier.
Jawohl, der gehört er jetzt einmal.
2-3 นะคะ
Auf St. Gallen!
โอ้ Oh my god Zufrieden?
Ja, sicher.
ชนะนะคะ 3-2 ค่ะ กว่าจะชนะนะคะ ก็เล่นเอาหนุ่มๆหอบเลยค่ะ เพราะว่าสาวๆเล่นกันเก่งมากๆเลยค่ะ 3-2 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ